สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นด้วยกันสอง map เหมือนเดิมเนาะ map แรกนะคะ เราก็จะไป วี เอส ตัวละครกันใน Garry's Mod Five Nights at Freddy's Security Breach กันนะคะ ส่วน map ที่สองเนี่ยเราก็จะไปเล่น Roblox กันใน map ตามหาที่ซ่อนของน้องหมาเบนกันต่อเนาะโอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วเข้าไปเล่นกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวเรามาเล่น Garry's Mod กันก่อนนะคะ ตัวแรกก็คือ Mama Bear Boss ค่ะ ที่เราจะมา fighting กันเนาะ
อุ้ยมามาน่ารักจุงเบยดูดิลูกๆเต็มท้องเลยอะ
อ๋อตุ๊กตาหมีเต็มท้องเลย
ว้าน่ากลัวจุงเบย
มาม่ามาม่าแป
ไอ้ดูที่มือสินะมันอะไรนะฟันเหรอนะ
โอ้โหยไปยืมกึยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องมาสู้กับเจ้าแกมร็อกบอนนี่ค่ะ มาดูซิว่าแกมร็อกบอนนี่เนี่ยเขาจะจัดการได้หรือเปล่านะ
โอ้โหหน้าเหวอเหลือหลาเลย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยตัวเบลอเลย
ไอ้หน้าเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วบอนนี่เนี่ยเฮ้ยดูดิท่าทางเขาไม่สนใจกันเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วมาม่าแบเปิดก่อนเลย
โอ้ตุบแล้วตุบแล้วโหดูดิเอามาต่อยเอามาต่อยฮะทำเป็นลูกอมแล้วเหรอ
ยังไงยังไง บอนนี่ไม่สนใจเลยอ่ะดูดิ
อือหือคันคันแค่นี้คันคันสิวสิว
เขาไม่เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย
หน้านี่ตาไม่ดีเนี่ยต้องตักได้ให้บอนนี่แหละนะอ้อม
เอ้ย เดี๋ยวให้เวลาเขาหน่อย เขายังไม่โกรธ
ถ้ายังงงอยู่นะ
ถ้าเขาโกรธจัดๆแล้วก็เขาจะเข้าไป jump scare เออมองหาใครอยู่น่ะ
โจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปเอาละเห็นมาแล้วงับเรียบร้อย
เอาแล้วเอาแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ย jump scare แล้วเฮ้ยแกมล็อกบอนนี่ชนะไปเฉย
อู้ยังโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันโหดอยู่แล้วพวกแกมร็อกเนี่ย ต่อไปนะคะ นี่เลย เราจะใช้เจ้าดินน้ำมัน สาม ดี นะคะบัตไลเยียค่ะ แชมป์สองสมัยของเลยนะ ตั้งแต่แบบคลิปที่แล้วอะเนาะ <laughs> เราจะมาให้สู้กับเจ้านี่เลยค่ะ Sun Drop กับ Moon Drop นะคะ มาดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> เฮ้ยดูดิ Sun Drop ของเขาน่ารักนะ
เฮ้ยบัตรเยียแชมป์สองสมัยเลยนะอ้อมแค่นี้สิวๆ
เอาต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
ต่อยแล้วต่อยแล้วเอาไงเงือบ
โอ้ยหน้าทิ่มเลยอะ
ขนาดบัตรเยียก็ยังไม่รอดเลยอ่ะเนี่ย
โอ้โหมันจะรอดได้ไงพี่เคนเจ้า Moon Drop มันโหดจะตายอะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้า Doom Ducky ค่ะ ตัวนี้ก็โหดใช้เล่นนะ โอ้โห พี่เคนดูดิ
ว้าทำไมอะไรน่ะทำไมมือมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
นี่มันตัวยังเนี่ยโอ้โห มันมาจาก Nether หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยยังหลอนน่ากลัว
กี่มือเนี่ยนับดิ ตาแดงด้วย ถ้าอย่างนั้นต้องสู้กับเจ้าบ๊อบดีกว่าเนาะ นี่มันก็จะเป็นขดขดกองกองเหมือนกันนะ มาดูซิว่าใครจะโหดกว่ากัน
โอ้ยเจ้าบ๊อบนี่ยังโหดเลยนะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยแพ้ใครเลยนะเนี่ย
ใช่ รู้สึกว่าเขาจะโหดมากเลยนะบ๊อบเนี่ย แต่ว่านี่เลยเจ้าดรักกี้ของเราเนี่ยก็โหดใช่เล่นนะ
โอ้โหคนละไซส์เลยโอ้ปากจิกแล้วปากจิกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วกัดแล้วกัดแล้ว โอ้งำ
โอ้โห
เอ้า
ปากทะลุทะลวง
เฮ้ย นี่ก็ jump scare ทีเดียวตายอยู่เนี่ยโอ้โห
ทีเดียวหลับสบายเลยอะ
ยังโหดนะ เอาไปสู้กับตัวอะไรดีเนี่ย เอ้ยดูดิพวกแกมร็อกของเราอ่ะ มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปนะคะ ลองเจ้าเชฟมังกี้ดูดีกว่านะคะ นี่เลยลิงครอบครัวค่ะ ตอนนี้ก็โหดนะโหดูมือมันดิ
โอ้โหซอสมะเขือเทศเต็มปากเลย
ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศน้ำแดงเคียวบูบอย
เฮ้ยแอบกินเข้าไปเยอะเข้าไปปะเนี่ย
เอ้ยหรือว่าน้ำยาอุทัยอ่ะ มาสู้กับเจ้าตัวนี้ดีกว่าเนาะนี่เลยค่ะ Music Man นะคะไวอัพค่ะอืมตัวเล็กไปหรือเปล่าอ่ะ มันจะสู้ไหวไหมเนี่ย ดูดิเฮ้ยคนละไซส์กันเลย
เฮ้ยจิ๋วแต่แจ๋วนะผมบอกเลยนะตัวเล็กแค่นี้ jump scare นะโหดมากนะไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย
โอ้โหเจอฟาด
เอ้ายังกระโดดอยู่ <laughs> เอ้าไปแล้วเหรอ
อ้าวไปแล้ว
ไม่กลับมาแล้วเหรอ
ถึงตายเลยดูดิ
เฮ้ย มันจะโหดเกินไปเปล่าไม่เชื่อหรอก
อันนี้ต้องเรียกลูกเพ่แล้วลูกเพ่มาช่วยลูกน้องหน่อยแล้ว
ต้องเรียกบอสนี้มา ดี เจ Music Man อ่า เป็นไงล่ะ ตัวใหญ่กว่ากันเยอะ
ว้าวจะรอดเหรออ้อมเจ้าลิงตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
อันน่ามันต้องมาดูว่าใครแบบ damage แรงกว่าใคร
โอ้น่าสงสารแย่เลยดูดิ
<laughs> งำไปว่าไงล่ะ
โอ้โหเจอฟาดทีเดียว
โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ทันเชียร์มวยเลยไปซะแล้วเหรอ
ทีเดียวรู้เรื่องเลยอะ
ยังไม่ทันดูให้ไปแล้ว
เราได้แชมป์สองสมัยคนใหม่แล้ว
เหมือนจะเป็นตุ๊กตาไขลานนะเนี่ย ต่อไปจะเป็น Nightmare Bonnie ค่ะ เจ้าตัวนี้ก็สวยดีนะเนี่ยมาในร่างชำรุดนะเนี่ย
อุ้ยตัวใหม่เหรอ ดูดิชุดยังสวยอะมีโบตรงกลางด้วยนะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันร่างพังอีกร่างนะเนี่ย ก็มาสู้กับเจ้า Nurse Boss ดีกว่านะคะเฮ้ยเป็นบอสพยาบาลเหรอ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยเอ้ย ใครจะอยู่ใครจะไปอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหที่มือนะอะไร <laughs> เลื่อยยักษ์เหรออ้าวโอ้โหเห็นแล้วคนไข้ขาดใจตายอ่ะ
พี่เคนอยู่ข้างใครเนี่ย
โอ้ยพี่เคนก็เชียร์นางพยาบาลสิดูสิอือกระโชกไส้
เขาอยู่ข้างบอนนี่ เฮ้ยเขาเชียร์บอนนี่
กระโชกไส้กระโชกไส้
บอนนี่มัน jump scare เก่งอยู่แล้ว
อืมเจอปัดเจอปัดนี่ระดับบอสมาเองเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าทำไมตะขาแล้วไม่มีล้อเนี่ย
โอ้โห นั่นน่ะดีเอ้ย ตัวใหญ่ เอ้า
อ้าวเฮ้ย
บอนนี่ไปแล้ว แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Nightmare เนาะ
หลับสบายเลยอะ
เวอร์ชัน Nightmare ก็จะโหดหน่อยนะ อ๋อ แล้วแล้วในวันนี้ก็คือ Nightmare บอนนี่ชนะไป
โอ้ไม่
ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกม Roblox ดีกว่านะคะ เราไปตามหาที่ซ่อนของเจ้าหมาเบนดีกว่าค่ะ นี่ไงข้างหลังของเราเนี่ยก็คือเจ้าเบนน้อยค่ะหวัดดีเบน
สวัสดีเป็นอุ้ยทำไมวันนี้นายพร้อมหอมแบนตั้งแต่เลย
เฮ้ยเราสามารถเรียกเบนให้เดินตามมาได้ด้วยนะ เนี่ยถ้าเราใส่เบนเข้าไปนะ มันก็จะเดินตามเราไปทุกที่เลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาที่ซ่อนก่อน เบน School โรงเรียนของเบนมีด้วยหรอ
ฮะอุ้ยที่นี่ต้องเป็นโรงเรียนที่เบนมาเรียนที่นี่แน่ๆเลย
อืมเขาเรียนหนังสือด้วยเหรอเบนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขารับโทรศัพท์อยู่ที่บ้านเหรอ
นะอ้าวนั่นใครอ่ะ
เอ้ยเวอร์ชันไหนเนี่ย
โอ้โหเขี้ยวงงเลยดูดิ
อ๋อเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลย <laughs> Riding เบนเหรออ๋อยังโหดอ่ะ เอ้ย ถ้าเราลองใส่ล่ะ เราสามารถเลือกใส่ได้เนาะ เฮ้ย มันปลดล็อก police แล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ลองใส่ดูดิ
อาจีเอ้ยอ้ามแย่แล้วผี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 หลอกว้า ตัวเบลอเลย
เฮ้ย เบนกลายเป็นวิญญาณตามติดเลยอ่ะ
โอ้ยอยู่ดีอ้อมก็เป็นผู้ใช้สแตนเฉย
เอ้ย เดินตามเลยเห็นเปล่าเขามีเบนแล้วนะ
เขาจะจับอ้อมกินแล้วหนีไป
เขาแค่เดินตามเฉยๆ อันนี้เราเข้ามาในห้องเรียนของเบนแล้วเนาะ ห้องแรกเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เบนแบบไหนอ่ะ อ๋อ เป็นแมนเบนเนาะ
อ๋อเป็นผู้ชาย
เออเฮ้ย หล่อชะมัดไหนดูดิแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทอมเบนเนาะ
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
<laughs> จมูกแดงมาเชียนี่เราก็ปลดล็อกทอมได้แล้วเนาะ ลองดิ ลองใส่ดิ
แล้วเจอรี่ล่ะ
เออน่าดี เจอรี่ยังไม่มา ยังไม่เจอ <laughs> ถ้าเป็นแมวต้องอีก
โอ้ยตัวนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย
map หนึ่งนะ
จมูกแดงใช่ดูด
ใช่เขาต้องมีแบบไปคู่กับทอมนะ
ิ
แต่ว่าทอมจะอยู่อีก map หนึ่งนี่นี่พี่เคนห้องที่สี่เอ้ย คุณครูเบน
ฮะว่าสวัสดีครับคุณครู
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น professor เบนนะคะ เอ้ย น่ารักไปอีกแบบนะเนี่ยดูดีใส่แว่นด้วยอ่ะ
โอ้ขอสมัครเป็นนักเรียนด้วยได้ไหมครับเนี่ย
เออมันน่าจะเรียนไม่รู้เรื่องนะพี่เคน <laughs> นี่นี่เราไปที่อื่นกันดีกว่าพี่เคน ที่อื่นยังมีให้เราเก็บนะ เราต้องเก็บให้ครบดีปะที่เนี่ยนี่นี่
อุ้ยนั่นใครอะในซอกอะ
ตรงนี้ตรงนี้เขาไม่ได้แอบอยู่นะ เนี่ยเขายืนให้เราเห็นเห็นเลย
ยืนต้องโต้งเลยดูดิ <laughs> น่ารักจุง
ไหนดูดิเอ้ย เป็นลายหินด้วยเหรอ อ๋อไหนดูดิ อ๋อ เป็นร็อกเบน
อ๋อเป็นหิน
ใช่ กลายเป็นก้อนหินไปแล้ว เฮ้ย แต่ว่าเราชอบเวอร์ชั่นปกตินะ original มันน่ารักดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน master นะ
อุ้ยนั่นมีลูกอะไรด้วยอะ
ก็น่ากลัวปีศาจไปอีกแบบนะ
อาจื๋ยเฮ้ยเบนไม่อาบน้ำ
อ๋อ เวอร์ชันเบนเน่า
<laughs>
ลิงกี้เบน
โอ้โหกลิ่นโชยมาจากไกลเลยอ่ะ
เวอร์ชันชกกระปก <laughs> ดูดิแมลงวันตอมหึงเลยอ่ะ
อี
<laughs> หรือว่าพี่เคนไม่อาบน้ำ
ไม่ใช่แล้วอ้อมอะไรไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำกันทั้งคู่เลย เรา warp ดีกว่าเนาะฮึบเฮ้ย พี่เคน
อ้อหอเอออ้าวตายเลย
มีเบนให้กำด้วยล่ะ
<laughs> เอาเบี้ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงพี่เคนนะคะค่อยเดินไงไงมีเบนซ่อนอยู่ข้างในตัวหนึ่งฮึบ
ฝากที่เหลือด้วย
เป็นกวางเหรอ อ๋อเบน สาม ดี เบน อ๋อเหมือนเบนจะเป็นเขากวางเลยใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาทางออก เฮ้ยนี่ก็ตายได้อันเนี้ย
กูดุดันเกิน <laughs> ไม่จะโหดขนาดนั้น
อันน่าเดี๋ยวเขาเก็บเองไม่เป็นไร เราไปดูหลังอื่นกันดีกว่า
นี่เอามาดูนี่เบนไม่อาบน้ำแมงวันตอมเต็มเลย
อีอย่าพี่เคนอ่ะไม่เอาเบนไปอาบน้ำเหรอ
อุ้ยกินฉุยเลยอ่ะอีตามมานะ
เอาเบนไปอาบน้ำก่อนแล้ว
วันนี้ร้านปิด
ไปดูบ้านหลังนี้ดิ อ๋อ นี่นี่พี่เคน มีคอมพิวเตอร์ของเบนด้วยนะ อ๋อ เบนพิกเซล
อ๋ออุ้ยเบนนัก cast เกม
นี่ดูดิ ใส่แว่นตา สาม ดี ด้วยนะ อ่ะไปดูบ้านหลังอื่นกันดีกว่า ดูเพื่อนเราดิ
แถวนี้จะมีอีกไหมนะอุ้ยสนามเด็กเล่นเหรอ
เพื่อนเราได้เบนไปหลายตัวแล้วนะ นี่ที่สนามเด็กเล่น เรามาเล่นชิงช้ากันก่อนอ๋อเบนยังมายืนข้างๆนี่ด้วยอ่ะ
ว้า อาจีมแกว่งไม่ได้อะ
เฮ้ย มีเบนซ่อนอยู่นะแถวนี้เปล่าเนี่ยข้างล่างอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยหลุมอะไรอ้อม
มันต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่ๆเลย
อย่าบอกนะว่าเจ้าเบนมาขุดหลุมไว้ตรงนี้เพื่อฝังกระดูกอะ
นี่นี่นี่พี่เคน Shadow เบน
ฮะเฮ้ยซ่อนตรงนี้เลยเหรอ
เบนเงามืด
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหมืดจริงด้วยมืดตื้อเลย
นี่ มันก็จะเป็นแบบเงาสีดำๆมาเนาะ แต่ว่าก็จะเป็น background ของรูปเบนเนาะ อ่ะ ไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่านะ ไอ้นั่นไงพี่เคน
ออกมาแล้วโมโมโมคุณเบนอยู่ไหนนะ
เจอแบลเจอแบล
ฮะเฮ้ยเบนนักก่อสร้าง
ใช่ เป็นนักก่อสร้าง นี่ construction เบน
อุ้ยน่ารักเชียว
น่ารักปะล่ะตลาก
ฝากมาซ่อมบ้านพี่เคนเนจิ
อ่ะดีช่วยกันซ่อมนะแล้วก็
แถวนี้มีไหม ห้องสมุดเหรอ
ที่ห้องสมุดนะนี่
เฮ้ยมีใครซ่อนอยู่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวออกใหญ่โตขนาดนี้ไม่เห็นได้ไง comic เบนเนาะ
อ๋อเฮ้ยเบนนักอ่านการ์ตูน
นี่ฉบับเวอร์ชั่นการ์ตูนนะ <laughs> อ่ะหลังอื่นต่อต่อต่อพี่เคน
โอ้น่ารักจุง
นี่ตรงนี้ Police Ben เนี่ยเราปลดล็อกไปแล้ว
ใช่ปลดล็อกแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
แต่ว่าข้างบนสถานีตำรวจเนี่ยมันมีตัวอื่นอยู่อีกนะโอเคอยู่ข้างบนนี่เองพี่เคน
อาจีแล้วขึ้นไปยังไงนะทำไมขึ้นไปทำอะไรข้างบนเนี่ยสูงจุง
ก็เพื่อนขึ้นแล้วก็ขึ้นตามเพื่อนอะนะ
ไปด้วย
<laughs> นั่นไงข้างบนโหมีเป็นหลายตัวเลยไหนขึ้นหน่อยดิขึ้นไงอะ
ฮะสมาคมเบนเหรอ <laughs> แล้วเขาขึ้นมาทำอะไรข้างบนน่ะอ้าวขึ้นมาได้แล้วเหรอ
เอ้ามันขึ้นงี้ปะ นี่ไงได้แล้วได้แล้วพี่เคนได้ตัวใหม่อีกแล้วก็คือ
ว้าสุดยอด
ทีมเวิร์กเบน <laughs> มันเบนสี่ตัวเลยนะ
โอ้โหเบนสี่ตัวนี่เอง สมก็เป็นทีมเวิร์กนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเจอเบคอนเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยดูดิพี่เคนมีวิกผมเลยอ่ะเบคอนเบน
โอ้โหยังหล่อเลยอย่างกับบอยแบนด์
อ๋อเขาเป็นเบคอนนี่แล้วก็คนนี้ไอโชสปีดเบนเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงพี่เคนแล้วมันวิ่งเร็วปะ
อ๋อคนนี้ก็น่ารักใส่เสื้อกล้ามเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่ะโชว์พุงโชว์พุง
อุ้ย
แล้วก็สถานีดับเพลิงเฮ้ยนี่ไงเบนติดไฟ
สถานีดับเพลิง โอ้โหไม่นะไฟลุกแล้ว
ไฟเบนไอ้มันต้องมีนักดับเพลิงดิไปดูข้างในเปล่าเอ้ามันกลายเป็น obby
อาจีนี่มันไม่ใช่น้ำเพลิงนี่นะอ้อม
ไอ้อาจจะมีเบนซ่อนอยู่ก็ได้นะฮึบเอ้ยเกือบตกเฮ้ย
<laughs> เป็นไงบ้างข้างในมันเปล่า
กำลังสไลด์ไปฮึบเออเฮ้ยเกือบตกอีกเดียวฮึบเอ้ยเฉียดไปนิดเดียวนั่นไงพี่เคนได้เบนอีกตัวหนึ่งแล้ว
อ่าสุดยอด
เขาก็คือ F ไฟเบน <laughs> เอ้ยตัวนี้ก็แปลกดีนะมีวิกผมด้วยนะอย่างเงี้ยล่ะจ้าเปล่าสีสันสดใสซับซ่า
วินั่นใครอ่ะ
สีสันแสบตามาก
อยู่ตรงนู้นน่ะเห็นเปล่าเบนสีน้ำเงินเหรอ
เหมือนน้ำแข็งเลยอะหรือว่าเป็นน้ำอะเป็น water ปะไปดูใกล้ๆหน่อย
สวัสดีครับคุณเบน
โอเคถ้างั้นเขาเก็บเลยนะเป็น water เบนอ๋อ
หาเบนสายน้ำ
เป็นน้องเบนใส่น้ำ <laughs> นึกว่าเป็นนายเงือกใส่อีกเอาล่ะเราไปดูที่อื่นกันต่อเนาะใกล้จะหมดแล้วล่ะนี่ธนาคารที่แบงค์ธนาคารเนี้ยมันต้องมีเบนซ่อนอยู่นี่แน่เลย
โอ้โหพอดีเลยพี่เคนตังหมดพอดีเลยอ่ะขอกดตังค์หน่อยครับ
มีเหรอมีให้กดเหรอ
อ้าวไม่เห็นมีพนักงานอยู่เลยอ่ะของใส่ให้ไปหยิบเองเนาะ
<laughs> เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟ
โอ้ตู้เซฟตู้เบลเลอร์เลย
เข้าไปดิไปจิกตังเลยเหรอ
โอ้โหอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนั่นใครอ่ะโจนเบน
เฮ้ย ใช่แล้วก็คือโจรเบนนั่นเอง
อ้าอยู่ดีๆนะ
รับว่าเบน
นี่คือการปล้นเราต้องปล้นโจรอีกทีหนึ่ง
เอาเราต้องปล้นต่อใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เคน
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังไม่อยากไปฮ่องกงนะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ปลดล็อกแบบพวกธรรมดาได้หมดแล้วเนาะก็จะมีประมาณเท่านี้นะ
โอ้ยสุดยอดได้ครบเลยนะเนี่ย
แต่ว่า special เนี่ยเราไม่แน่ใจมันต้องไปยังไงนะคะเกาะอื่นนะเนาะ
ไว้เดี๋ยวเรามาหาทางใหม่เนาะ
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นเกม Roblox กับ Garry's Mod ไปแค่นี้ก่อนนะแต่ใครชอบน้องหมาเบนกับ Garry's Mod แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกมต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย